เดี๋ยวโดนหัวน้อง อืม
ไม่ถึงบังคับนี่
อะไรลูกเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลหาใคร ฮัลโหลฮัลโหลกัน
อยู่ในคอก พ่อพ่อไปทำงานเหรอคะของพี่จีกับน้องพี่ใส่มัน
ก็ดูพอดีใช่ไหมคะ
เออไอจำได้ว่ามันดูพอดีพอดีนะ
มันก็ไม่ถึง
พ่อไปออกกำลังกายค่ะ
อันนี้อ่ะ
ไปฟิตหุ่น
อัญญาน่ารักฮะ ห้าพันเจ็ดละห้าพันเจ็ดละ มีฮัลโหลด้วย
สกลนครหนาวคุณชนิการนะคะ น่าจะหนาวแหละเนาะ ไหนอัญญาไหนจุ๊บสิอัญญาจุ๊บ กรุงเทพเป็นยี่สิบสี่เลย
เออเมื่อกี้มีใครไม่รู้ทางนู้นอะทางอีสานเขาบอกสิบแปดอง
ดีปลอดภัย
ศาเธอ
เจอพ่อเจอแม่แม่กับพ่อพ่อที่บิ๊กซีไม่กล้า
ใช
ขอไปแชร์ก่อน่
คุณสนาวนะคะส่งมาห้าสิบดวง
เร็ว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 
ขอถ่ายรูปเสียใจคุณกนกพรนะคะ
ถ้ามาถ่ายได้บอก
เข้ามาขอครับอัญญาจุ๊บ
มี Star Party ด้วยทุกคนเริ่มเลย
สปาร์ตี้มาเหรอคุยกันได้นะคะ
เกาหลีหิมะตกแล้ว
ไม่รู้
ก็แค่มีคนส่งดาวให้เราครบจำนวนตามที่เขาตั้งไว้อะค่ะอะไรอะลูก
แอนนี่คุณแอนนี่ห้าสิบดวงขอบคุณค่ะ
เชียงรายหนาวมากค่ะสดชื่นคุณปีใหม่นะ
เฟซบุ๊กวันหนึ่งลูก
ขอบคุณนะคะ
แล้วมันเล่นยังไงอะเธอตัก
ค่ะเนี่ยพอเวลาอากาศเย็นมานะมันใกล้คริสต์มาสนะเราจะรู้สึกว่าแบบมันเป็นช่วงเทศปาร์ตี้ยังไงแบบนี้คือไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าส่งดาวกันมานะจ๊ะ การแห่งความสนุกอะไรของอัญญาไอ้วะ
อะไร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  อะไรลูก
เฮ้ยมีน้องแพทแพรไป
ก็คือเราสำเร็จ
อ๋อ เร็วเร็ว
อ้าว
ไหนอะสวนผึ้ง
อุดรหนาวค่
เขาใหญ่อะ
สวยมากสวนผึ้ง
ะ
สวนผึ้งหนาวด้วยอะ
อะไรอ่ะลูกสาว
อยากเห็นหน้าตัวเองนะคะมีลองกลับกล้องแล้วแบบว่า
เฮ้ย อ๋ออยากเห็นหน้าตัวเอง
ส่วนพึ่งหนาวสิ
ใครสนใจนะคะสวนผึ้งเขาใหญ่ช่วงนี้นะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ทำไม
เร็วเต้นเลย
อ่ะ
อยากให้เราไป
ติดต่อ ไปพักเหรอ
อ๋อ
ไปเที่ยวไปอะไร
แหมอีเจนี่นี่หาที่เที่ยวเออยิ้มเห็นหน้าตัวเอง
ไปมาเร็วเต้นแล้วลูก
หนูจะเอาไปถือ ที่ใส่
ไม่ใช่ป้าเอ็มนะป้าปุ๊กก็เหมือนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมเล่าอ่ะ
ที่ฉันไปเนี่ยนะฉัน
อ่ะสีกลับมามีอ่ะนะ
ตาปาร์ตี้ไหนไหนไหน
โอ้โหเป็นไง
อันไหนแดนหน่อยสิลูก
เร็วไอ้ว่า
ฉันไม่ได้สนองตัวเองเลยเนี่ยฉันสนองเยป้านี่แหละ
ป้าเอ็มกับป้าปุ๊กสองคน
สนองมีป้าทุกคนอย่าเวียนหัวนะ
พี่เขียวอ่ะ สิบห้าดวง
ยิ้มเลยนะ
อัญญาดูนี่
คุณพึ่งนัชชาเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณค่ะ
อุ้ย อุ้ยใครอ่ะเองเหรอลูก
เหมือนน้องพีเลยเหมือนน้อง
อ่ะ
อ่าคุณ
พีเลย
อ่ะนางเอาไปถือเองแล้วนะ
อ่ากาญจนบุรีอะไรสวยๆนะคะมาได้นะคะ
อัญญาอุ้ยอัญญาเอาโทรศัพท์ไปแล้วนะ
คุณวิภากุ๊กกุ๊กขอบคุณค่ะ คุณชุติมาสามสิบห้าดวง
เอ้ามันเป็นแบบนี้แทน
ทุกคนเอาไปแล้ว
หนูอย่าไปกดปิดนะลูก
มาแล้วห้าสิบดวงคุณวิภาขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปกดปิดลูก
อุ้ย อุ๊ย อ้าวอ้าวคนดูมึนแล้วตอนนี้
เก้าสิบเก้าดวงขอบคุณค่ะ
อ่ะป้าปุ๊กพูดไป
อะไรไง
ไหนได้อยู่ยังได้อยู่
กลัวกดปิดไม่ใช่อะไร อู้
มาแล้วมาแล้วสตาร์ปาร์ตี้คุณสุธีมาสามสิบห้าดวงมา คุณบุญญาวีอุ้ยอัญญา
ปิกาปูก่อนเลยปิกา
คุณอู้สามสิบห้าดวง มาเร็วเร็วอีกสามนาที
อาจารย์ไม่ได้สิคะ โอ้ฉันยังไม่ได้ยกให้เขาไปเลย
มาตอนนี้จะได้มาไลฟ์ข้างในเลย
มันน่ารัก
มาลูกมา
อืมอืม หนูไปเต้นโชว์ให้มามีดูกันดีกว่า
พาดของปะเก้าสิบเก้าดวง คุณนุ่นคุณนุ่น
ดูแฝดทีไร
คุณอะไรเนี่ย
อัญญา
คุณจันจรีคุณพึ่ง
อัญญาจุ๊บให้มามีทีนึงได้ไหมคะ
คุณพึ่งสี่สิบ
พูดชื่อผิดพิมพ์ชื่อที่ถูกต้องมาให้ออยเลยนะคะ
คุณอริน สี่สิบห้าดวงขอบคุณนะคะ
ฮัลโหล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 ใครคะมาหาพ่อพ่อ
มีเลยค่ะ โอ้โหอยู่ด้วยอีกคนนึง
ฮัลโหลฮัลโหล
อายุ้ย
ฮัลโหล
น้องยุ้ยส่งเลยเร็ว
น้องยุ้ยส่งเลย
ส่งดาว
มาที่บ้านอยู่ให้มีน้องตลอดค่ะน่ารัก
หัวเราะ คุณนุ่นห้าสิบดวงขอบคุณค่ะ
คุณ ซี เอ็ม นะคะ
ฮัลโหลก่อนฮัลโหลฮัลโหลก่อน
อัญญา
แล้วเราจะให้ได้เท่าไหร่วะ
ฮัลโหล ไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้ตั้ง
ยี่สิบดวงขอบคุณค่ะ
อ่ะเร็วเต้นเร็ว ไอ้วาเร็ว
อ่ะคุณนิชาพัฒน์มาอีกร้อยแปดสิบห้าดวงขอบคุณนะคะ
คุณวรุณนภาส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะคะ คุณป้าหนึ่งจาง อ่ะไม่เห็นมีใครเต้นเลยลูก
พี่ก้าวพี่ก้าว
นั่นน่ะสิ
พี่เขียวอ่ะมารอบสอง
ส่งมายี่สิบห้าดวงว้ายหล่นเลย
หัวเราะ เร็วเย
สามร้อยดวงด้วยนะ
้
โอ้อาแถมน้ำพริกสิ
เก่งก่อนเลยเก่งเก่ง
ให้รถถังบางนาคุณนิชาพัฒน์สองร้อยดวง
แหมคุณธนิกานี่มันน่ารักคิดถึงแล้วพี่ป้า
เย้ ยังไงอะเรา โง่ปิดละ
ก็เยอะนะอุ้ยอุ้ยมีนี่ด้วยเธอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
โอ้ทำไมคนดูเยอะจัง มันใกล้เที่ยงเหรอ
หรือไม่ก็อาจจะเปิดตอนทำงานแบบเปิดคลอ
เดี๋ยวไปดูได้เลยนะคะอาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้จะมีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ไหมคะ อ๋อ ดูไปทำงานไปอย่างนี้
นะคะ
อ่านแล้วยังคุณนุ่นห้าร้อยดวง
ไอ้วาเร็ว
อืมคุณชอบกินจังชา มันมีแบบขึ้นเมื่อกี้ของเธอมีป่ะอืม
emotion เหรอ เป็นไอ้นี่ไงเป็นดาว
คุณยาใจห้าสิบดวงของคุณ
ไหนจุ๊บจุ๊บสิจุ๊บ
คณิสคุณคณิสระต้นต้นสนปะสี่สิบห้าดวงนะคะคุณนุ่น
เฮ้ยเขาจุ๊บเป็นแล้วนะคนเนี้ย
ว่าฉันซื้อไม่ได้อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้หนึ่งร้อยดวงค่ะ
พ่อพ่องอนแล้วตอนพ่อพ่ออะไรนะสตาร์ปาร์ตี้ไม่มีใคร
ไหนเคี้ยวๆหน่อยเคี้ยวๆเคี้ยวๆยังไง
ฉันซื้อ ฉันเพิ่งเปลี่ยนใหม่
อัญญาไหนเคี้ยวๆสิลูก
เงียบเงียบเงียบ
คุณสร้อย
สิคะลูก
คุณก้อยยี่สิบดวงนะคะ คุณนิดเก้าสิบเก้าดวงสิริพรคุณกี้
เคี้ยวๆทำไงเคี้ยวเคี้ยว
คุณกี้ห้าสิบดวงค่ะคุณสิริพรไอ้คุณนุ่นอ๋อเธออ่านแล้วใช่ไหม
สองร้อยห้าร้อยดวง
ห้าร้อยดวง คุณก้องห้าดวงขอบคุณนะคะ
อย่าแย่ง
คุณอุไรเตร้อยดวงค่ะโอ้ไม่ได้อ่านด้วย
เจ้านายอาจจะดูอยู่
คุณจิตราห้าสิบดวงชื่อนี้มานานนะ
ใคร
คุณอุไรเต
คุณอะไรเตไม่เขามาทุกทีนะ
เขาก็มาอาจจะไม่
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต้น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 
มีคนบอกว่าแอบเจ้านายดูไม่เป็นไรค่ะเรียกเจ้านายมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิชาพาร์ทสองร้อยดวงขอบคุณนะคะคุณ
เจนคุณเจนส่งมาห้าสิบดวงค่ะ
คุณชาริ สีดำห้าสิบดวง
อุ้ยคุณสนาวส่งมาอีกรอบหนึ่งแล้วอีกหนึ่งร้อยดวง
อ๋อเหรอคุณสนาว
ตกมาในรูแล้ว
เจ้านายส่งมาแล้วพันดวงค่ะ
<laughs> คุณเจ ออยออยพูดชื่อผิดไหมอ่ะเห็นสองสาวแล้วอยากมีหลานเลยน่ารักมากคุณบังเอิญนะคะ
เร็วเหลืออีกสี่หนึ่งนาที สิบสาว เฮ้ยน่ารักอ่ะสามสิบห้าดวง
ว่ามีหลานนี่อาจ
ไม่ทันอีกแล้วสปาตตับไม่ทันก็ส่งได้ค่ะส่งมา
จะยากหน่อยถ้ามีลูกนี่อาจจะง่ายกว่า <laughs> มีหลานนี่ต้องใช้บุคคลที่สามเป็นคนมาหนึ่งร้อยดวง
ทัน
หนูรำคาญหัวเหรอลูก
ทันมูนินทันมูนินอะไรเนี่ยห้าสิบดวง
มันแน่นใช่ไหม
ช่วยเหลือเรา
คุณพรที่พาวันห้าสิบดวงขอบคุณนะคะ
ไม่เอามันอร่อยใช่ไหมล่ะ ไอ้ไม่เอา
ก็อ่านไอซีแล้วใช่ไหม
ใช่
ทำไมเธอเร็วกว่าฉันนะ อ๋อ บอกบรรลุเป้าหมายปาร์ตี้แล้วขอบคุณทุกคนค่
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ะ
ดูตรงไหนวะ
เนี่ยก็
เดี๋ยวเราสตาร์ปาร์ตี้ให้เอง
มันก็ยังอยู่
ไอ้วะ
เอาเมื่อกี้เธอนี่
เด้งอยู่อ่ะ
เอาฉันไม่เห็นมีเด้งเลยขึ้นมาเลย
อ๋อเหรอ
ดูดิของออยไม่เห็นเด้งเลยบางนะทั้งสองคนเลย
เออทำไมอ่ะ
คุณฮาวานะคะ
เออไม่เห็น
มันคืออะไรวะเนี่ย
คนที่เป็นไอ้เนี่ยจะรู้ไงคนที่เป็นคนดูอ่ะจะรู้
คุณดุดมิว
ขอบคุณทุกคน คุณกี้นะคะส่งมาหนึ่งร้อยแปดสิบดวงค่ะ
มาอีกแล้วด้วยมาดูเด็กตอนประชุม
ต้องนะคะคนที่ส่งดาวให้เราได้ Star Party ทุกคนนะคะ
สุภาพรห้า สิบดวง คุณกี้กัญญานีห้า
ขอให้วันนี้ โอเค ชื่อของเด็กๆวันนี้นะคะนี้กินอร่อยเดินทางปลอดภัยไม่เจอรถติดนะคะ
ดวง คุณเจนห้าสิบดวงขอบคุณ
จากแบรนด์ Baby Smiley นะคะ
เต้นกันเลย
น่ารักมาก
จึงจึงเต้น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 เลย
ค่ะ คุณสุดารัตน์เก้าสิบเก้าดวงโอ้โหยังมีมาอีกนะ
ไอ้วาเร็ว
คุณสมัญญาเก้า
โบทำให้นะโบทำให้
โอเคโอเคโอเค
มันดับใช่ไหม
โอเคโอเคมันเป็นกล้อง
สิบเก้าดวง
นะโบเอาเบาะออก
คุณออเรนจ์
ว่ามันลื่นมันลื่น
หกสิบดวงอ๋อเหรอ
ถึงโรงเรียนอ่ะ
เปิดเปิดแอร์อยู่ข้างนอก
อันอุณหภูมิข้างในรถกับข้างนอกรถคือเท่ากัน
คุณเนตรให้ให้อ้วนอัญญาร้อยดวงขอบคุณค่ะ วันนี้ทุกคนอากาศหนาวไหม
เมื่อเช้าไปส่งลูกอุณหภูมิยี่สิบสี่ โอ้โห นะโบเคลียร์พื้นที่
คุณ อันมันลื่นมันลื่นมันลื่นนะมิวป่ะ
เออ ชี้น้อง คุณนัชมิว
เออนัสมิว ส่งมาอีกแล้วห้าสิบดวง อันอุนันเหรอ คุณดุดมิวมาอีกแล้ว
คุณอ้อส่งมาห้าสิบค่ะ
ดุดมิวปะดัชอุนันอะไรเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณนะคะ อืมคุณฟ้า
นั่งมุมนั้นบ้างดีกว่า
มาทางนี้ค่ะมามีมามีเปลี่ยนค่ะ
ลูกชอบหันไปทางนั้น
พอเธอมานั่งนู้นได้เก้าสิบเก้าส่วนใหญ่เก้าสิบเก้ากันหมดเลย
ไม่มันกดง่าย
เหรอ
ใช่
หนูอย่านั่งท่านี้ลูก
คุณอ้อห้าสิบดวง
แบบนี้เราไปอัญญาเอาขาออกมาค่ะ
พลอยสิบห้าดวงขอบคุณค่ะคุณ
ชุบ
จันทิวาเก้าสิบเก้าดวงหลานฉันก็หาย
นั่นแหละสิ หรือเราต้องเริ่มฝั่งนี้กันให้หมดอะ ทางนี้ลูก
อูยังมีมาอยู่เลยเธอ
รำคาญหัวแล้วนะ
คุณไอวี่
ไม่เป็นไรลูก
ส่ง
น่ารักเกินไป